มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้ว
อีช้อย ใครมันหงุดหงิดแต่เช้าเลยเนี่ย
ก็อีสนเนี่ยอุ้ย โอ้ยตายโทษค่ะเจ้าค่ะโทษนะคะ ก็อีชดมึงก็เล่นเป็นเจ้านายซะเคย
อะไรขายของ
หูค่ะไม่ใช่จมูกนะคะหู
โอ้ยคุณสอน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรหรอ อีจานอีจาน
อะไรจ้ะ
กูกุ้งจะตายแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่กูคิดบ้างสิไม่ใช่กูคิดบ้าง
คนละสมอง ไอ้ชอย
แต่ตอนเนี้ยอินเนียเนี่ยมันมาเสนอหน้าแล้วช่วยฉันคิดหน่อยสิ
วันนี้ไม่รู้ผัดอะไรกินดูสิเป็นอย่างนี้ตลอด
คงน้ำมันมันไม่เสด็จกระทะเท่าไหร่หรอก
ใครบ้านใครทำบุญน้ำมันเสด็จ
ชดเอ้ย
อายจังเลย
บอกให้ช่วยคิด
โอ้ยคุณสอน
นี่
บอกมานี่นะว่าจะทำยังไง ตอบมา
นี่
ตอบมายังไม่ตอบอีกเหรอตอบมา
สอนใครจะไปรู้ล่ะฮะ
อ๋อ
โอ้ยเป็นเยอะเหมือนกันเรา
ก็ช่วยหน่อยสิจ้าแกหน่อย
ช่วยคิดสิฮะว่าจะทำไงกับอีเนียนมันดี
บอกคุณสนสิชอย
ความคิดของฉันนะคุณสนไม่ต้องห่วงเลย
ทำยังไงเรา
นี่ ฉันไปติดต่อพวกนักเลงหัวไม้แล้วเป็นเสือเป็นโจรด้วย
ไอ้หัวเป็นไม้ด้วย
โอ้ยมันจะมาเป็นตะขอเลย บ้า
ไม่เคยเห็น
พวกเสือนี่ก็จะให้มันไป ยัดเยียดความเป็นผัวให้กับนางเนียนไง
ไม่ดีเลยชอย
ติดคุกไปนาน จนชาวบ้านเกือบจะลืมหน้า แต่ก็ยังดีวะ ที่ก็ยังมีคนมาจ้างเราต่อ
ใช่พี่
ถ้าไม่มีการปล้นการจี้ละ ก็คงไม่เห็นหน้าพวกเรา
แน่นอนอยู่แล้ว
ลูกพี่
อะไรวะ
ที่เราแหกคุกมา ฉันลืมเอากุญแจมือติดมือมาฉันเอาไปคืนมาโอ้โหกว่าจะออกมาได้แย่เลยอะ ของตำรวจเขาเราไม่เอามาอยู่แล้ว
ข้าภูมิใจเหลือเกิน ที่มีลูกน้องโง่ๆอย่างเอ็งเนี่ย
ครับแหมขอบคุณครับ
ไอ้พงเว้ย
ทำไมพี่
เอ็งก็อยู่กับข้ามานานแล้ว
ใช่
ข้าอยากจะถามอะไรอีกสักนิดนึงวะ
ถามอะไรพี่
เอ็งเคยเป็นตำรวจหรือเปล่าวะ หน้าเอ็งแล้วหุ่นเอ็งเนี่ยมันคุ้นข้ามากเลย
พี่คิดมากไปนะเราเป็นโจรน่ะจะไปเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศจ่าได้ยังไงอ่ะ
แม่พูดกันละไม้ซะด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้พวงล่ะ ครับเอ็งเคยมีลูกเป็นโจรไหมวะ
โอ้ยไม่เคยหรอกลูกพี่ ถ้าลูกผมเป็นโจรก็ต้องตัดพ่อตัดลูก
นี่ พูดเหมือนพ่อกูเปียบเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาคุณทั้งคู่
คิดมากนะพี่
นี่
เอา
คุณสน รู้สึกว่าจะมีเสียงได้ยินอยู่ข้างหน้าบ้านแล้วกลัวสงสัยจะหมาแน่
มีคนอยู่ไหมวะ ไปช้อย
เอ๊ะอยู่ไหนน่ะ
ไปช้อย ไปช้อย ช้อย ช้อย ช้อย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ออกมาจากเสาสิออกมาจากเสา
ไม่ใช่ผี ตายมาก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียง
เฮ้ยใช่เว้ย
คุณสอนคุณสอนนู้นทางนู้น
ใช่ไหม
นี่คุณสนเจ้านายฉันเอง
โอ้สวัสดีครับ
เขาตกรถแท็กซี่พิการตกรถแท็กซี่ นี่ คนนี้แหละที่จะจ้างให้ไปข่มขืนอีเนียน
ไอ้คนนี้เหรอ
นิ้วขาดอ๋อ
ไอ้คนนี้มันเป็นโจรเหรอ
จ้า
ผมก็โจร
นี่ก็โจร
ใช่ไม่เชื่อลองดูแผล โอ้โหต่อสู้ ผ่าตัดไส้ติ่ง
มาแบบอาวุธครบมือเลยทั้งกรรไกรทั้งมีดเลย
โจร ทำไมหน้าตาดีอย่างนี้ล่ะ
โอ้โห
นี่ ฉันจะจ้างแกมาข่มขืนยายนี่แหละ อย่าพูดไปเล่นเลย
แม่ช้อย
นี่
จะให้ฉันไปทำอะไรอะบอกมาเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาเนี่ยฉันทำได้หมด
คุยกัน
ก็รู้ฝีมือฉันอยู่แล้วเนี่ย
นี่
คุณสน
แต่โจร แกเป็นโจรอ่ะแกผ่านงานอะไรมาบ้างล่ะ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็น หักข้าวโพด ลอกท่อ หรือปีนต้นมะพร้าว งานพิเศษที่ฉันถนัดที่สุดก็คือมุงหลังคาโบสถ์
นี่คุณสนคะมันหวาดเสียวมากเลยหักข้าวโพดเนี่ย
อยู่สูงนะหลังคาโบสถ์เนี่ย
โอ้ทำงานสูง
สงสัยเด็กๆติดแลกจมูกผม
ขอรับจ้างทำเฉพาะโบสถ์ ไม่น่าเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
นี่
งานใหญ่ไม่ทำ
จะให้ฉันไปทำอะไรจะไปฆ่าใครก็บอกมาเลย
พูดถึงงานที่แกสาธยายมาแต่ละงานก็น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะ
หรือจะเอางานเด็ดพริก
ฮะ
รับจ้างเด็ดพริก
เลิกทำแล้วแสบตา
แต่ว่า
กลัวมาพลิกทิ่มตาไม่เจ็บเหรอ
ที่ฉันจะให้แกไปทำเนี่ย เป็นงานที่แกไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนเพราะว่าฉันจะใช้แกเนี่ย ไปข่มขืนคน
อ้าวแล้วหู
คนที่ฉันให้แกไปข่มขืน ชื่อว่า อีเนียน
อีเนียน
เป็นโจรเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าบ้านเข้าช่องนะ ฟันเขาจะเหลืองตลอด
เอาเถอะมะพร้าวด้วย โขกเสียผู้เสียคน
ไม่ค่อยเข้าบ้าน
งานมันเยอะโจรงานมันเยอะ
โจรมันปล้นบ่อยไง
เหรออ๋อไม่ค่อยเข้าบ้านเหรอ อีชอต
อีช็อตเอาซะลูกพี่กูอายเลย
อีชอต งานมันเยอะ
บอกว่าชื่อเนียนใช่ไหม ชื่อเนียน ฉันรู้จักมันดีเนียนเนี่ย
ไอ้นี่ไม่น่ามาเลย
รู้จักแม้กระทั่งพ่อมัน แล้วก็บ้านมันอยู่ที่ไหนฉันรู้จักดี
โอ้ยงั้นก็ไม่ยาก
แต่เขามั่นใจนะว่าจะให้ไปข่มขืนอีเนียนเนี่ย
ใช่ว่าแต่ แกรู้ได้ไง
รู้สิมีรู้ได้ยังไงล่ะจริงไหมพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกพี่
รู้สิไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็คนที่คุณท่านจะให้ฉันไปข่มขืนน่ะ อีเนียนน่ะ มันเป็นน้องสาวฉัน
อะไรเนี่ยแกทำอะไรฉันเนี่ย
ทำอะไร
แกทำอะไรฉัน
อะไร
แกทำอะไรฉัน
เนี่ยทิ้งมุกแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีเล่น
มันยังมีตรงนี้อีกเยอะ
รู้หรือไหม ว่าอีเนียนมันเป็นน้องสาวฉัน
เอาเลยเอาเลย
แกเป็นคนอย่างนี้เหรอเฮ้ย
เจ้านายเรา
อย่าเข้ามายุ่ง
แหมบทบาท
พี่หนักทำเหมือน
เฮ้ย จะยืนดูอะไรวะ
ทำไม
อีสองตัวเนี่ยปล่อยไว้ทำอะไรจัดการมันสิ
เดี๋ยวไม่มีใครแย่งมึงเลย มึงแบ่งจากกูมั่งลงไปลอง
เข้ามาล็อกมึงไงมาล็อกนี่
เฮ้ย อะไร แอบดูแล้ว เฮ้ยเร็วๆกูหนัก
คุณสอนคุณสอนกูสอน นี่แล้วทำไมไม่แบ่งภาระฉันไป
ลากมันเข้าไป เฮ้ยเอาไปลองเอาไปลอง
นี่ในโอ่งนี่ในโอ่ง
ฉันไม่รู้
จำไว้นะ ห้ามคิดจะฆ่าน้องสาวฉัน จำไว้ ถ้าแตะต้องน้องสาวฉันอีกเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะประจานให้คนเขารู้กันทั่วเลยว่าแกน่ะเป็นเมียฉันแล้ว
แกมีหลักฐานอะไร
หลักฐานเหรอ ต้องการหลักฐานเหรอมีสิว่าหลักฐาน ก็ขากูนี่ไง พอไหม หลักฐานเท่านี้พอไหม
เกี่ยวอะไรวะ
จำไว้
อย่า
นี่ห่างๆนะ ร้อน
เมื่อกี้พี่บอกหนาวอ่ะ
อากาศข้างนอกมันเย็นน่ะ พาไปอาบน้ำอะไร
พี่ต้องพูดจริงๆนะว่าพี่ไม่เคยเป็นตำรวจ
อะไรของเธอเนี่ย
แหม
แล้วไอ้พวงอ่ะ
ไอ้พวงตามพี่ไปเนี่ย
กระซิกมา กระซิกมาเชียว ใครจ้างมึงไปเล่นมวยปั้ม
บอกแล้วใช่ไหม
ซึม
บอกแล้วใช่ไหม
ซึม
อย่าเล่นกับเล็กมาสุดอะ
ทำซึม
ถ้ามีปัญหา
ตามมา
น้อง
ซึมไปเลย ซึมไปเลย
อย่างนี้ทำเป็นเสียใจ
เพิ่งรู้ตัวว่ามันเป็นกระเทย อ้าว
เอาละเว้ย ว่า
เราก็คือทองแผ่นเดียวกัน อย่าเสียใจไปเลย
เฮ้ยไอ้พงไอ้พวง ครับกลับกันก่อนดีกว่าเว้ย
นี่ไม่ได้นะยังไงฉันต้องตามผัวฉันไปด้วย
ไปไม่ได้ อะไร
ใครยังกลับไม่ได้
อะไรอีกแล้วช็อต
มาเกมนี้ยังเดินอยู่
เอาละ งั้นข้าจะกลับกันสองคนไอ้พวงเห็นรักไปคนเดียวเลย
นี่ลูกพี่เอาผมไปด้วย นี่ไปเดินกระดานมาฮอตอยู่ข้างในไปเดิน
จำไว้นะ
นี่หมายความว่าแกจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วอยู่ทำไมล่ะ
ฉันคงคิดถึงแกแย่เลย
นี่เราไปดีกว่า มันทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
ไปครับพี่
ไอ้พวกกลับไปไอ้พวกไป
พี่คม อย่าลืมอีเมลมาหานะ
อีชัดอีช่วย
อะไรล่ะ
พวกมึงสองคนน่ะ
สุดยอดสุดยอด
ชน แหม เหงื่อออกมาเริ่ม
เรื่องราวที่
เสียใจ
มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้ว